กรรมของไอ้โด่ง มอไซค์ซิ่งเสียงวิญญาณ กลางดึกเงียบสงัด เสียงมอเตอร์ไซค์แว้นดังสนั่นไปทั่วซอย ไอ้โด่ง เด็กหนุ่มวัยรุ่นชอบขับมอเตอร์ไซค์แต่งเครื่องดังๆ กลางคืนชอบโชว์ ชอบเร่งเครื่อง ตะโกน ดริฟต์ข้างวัด ชาวบ้านด่า พ่อแม่เตือนก็ไม่เคยฟัง ใครจะทำไมวะ ถนนมันของส่วนรวม คืนนั้นฝนตกปรอยๆ แต่โด่งก็ยังออกไปซิ่ง เสียงดังแสบแก้วหู จนหมานอนอยู่ยังต้องเห่าตาม ขณะที่เขากำลังจะเร่งเครื่องเข้าโค้งอย่างมัน แฉลบ โครม ร่างของไอ้โด่งกระเด็นกระแทกต้นไม้ เสียงเครื่องดับ ทุกอย่างเงียบ สติสุดท้ายเขาได้ยินเสียงแม่ร้องไห้เบาๆ ในหัว ตื่นขึ้นมาอีกที ไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นเงาตัวเองยืนมองร่างที่นอนแน่นนิ่ง มีเทียนและดอกไม้ล้อมรอบ เขาตะโกน แต่ไม่มีใครได้ยิน พยายามจะเดินเข้าไปจับแม่ แต่มือทะลุผ่าน นี่ เราตายแล้วเหรอ คืนแล้วคืนเล่า วิญญาณของไอ้โด่งยังคงวนเวียนอยู่ตรงโค้งถนนเดิม เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมา ก็จะได้ยินเสียงลึกลับ แว่วแวว เบาเสียงหน่อย กูหลอน ความมันไม่กี่วินาที อาจกลายเป็นเวรกรรมชั่วชีวิต หรือแม้แต่หลังความตาย อย่าทำให้ความสนุกของเรากลายเป็นความทุกข์ของคนทั้งหมู่บ้าน หรือแม้แต่ของตัวเราเอง